ดันบ่ครับ ครับบ่
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนัส ดั้มซิ่งนะคะ
บ่ดันมันเนาะ แนมไปเก็บงานให้
เที่ยวแรกเที่ยวแรกของวันนี้
ช่วยต้นไป ลุง
เพราะว่าที่นี่
ลุง
ตัดได้ตัดเลยนะ
ไอ้ หน้าเบอร์โทรไอ้จังหนา
เขาดันเขาดันเอง เพราะว่า
อี
เอากี่เที่ยววันนี้
กดอันนี้เลยนี่ปึ๊บ
50
5 เที่ยว
แรงเลยนี่
<laughs> เอา5เที่ยวแล้วโจทย์
ขอโทษครับหัวหน้า
ที่เหลือใครจะวิ่งก็วิ่งไป
ตามตุนเบียร์เด้อ
เอาเมื่อกี้เขาหาปลากันได้เยอะอยู่
ผมได้เรื่องที่ไหน
เนิบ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 
เมื่อวานนี่โอ้ขัดเลย
วันได้กี่เที่ยวปลา
ก้อนสีแรงอ่ะ ตัดใจไปได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เที่ยว
ได้15เที่ยวแล้ววันนี้ มาเร็วๆเถอะเนาะ มาเนาะ
หลาย นานแล้วที่ยังไม่ได้เห็นสาว มีช่องกับว่าถ่ายคลิปครับพี่น้อง ฮะ
มีช่องได้มาถ่ายคลิป
ไปติดตามด้วยนะ สาวนัส ดั้มซิ่งเนาะ
ใช่ลำซิ่งลำซิ่ง channel ลีลานะเราอะ วันนี้บางแม็กบอกว่า จะเอาแค่5เที่ยวอะที่เหลือใครจะวิ่งก็วิ่งเลย <laughs> โอ้ก็เบียดอะไรขนาดนี้เดี๋ยวก็ตกทางหรอก อัดบ้างนะจาระบีอ่ะ อัดบ้างนะ อัดบ้างนะจาระบีอ่ะ เสาไฟด้วยหัวหน้า บอกเก่านะคะตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปขยับรถก่อน จานแม็ก เมื่อวานไม่ได้วิ่งกับเขา ได้ยินว่าโอ้โหจมทุกเที่ยวดันตูดทุกเที่ยว ไอขอตัวทำงานก่อนนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย